ครับพี่น้องครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการขับไปคุยหนุนใจนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ ตอนนี้เวลา อีก20นาทีบ่าย2โมงนะฮะ ผมจะ มุ่งหน้าตรงไปที่ สระกระพังสุรินทร์นะครับ ตอนนี้ขับย้อนแสงอยู่นะครับเดี๋ยวโทรศัพท์น่าจะร้อน เดี๋ยวผมต้องหา ช่องทางที่จะหลบนะครับไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ วันนี้ผมลองถ่ายใช้กล้องหน้าเป็นหลักนะครับเอากล้องหลังเป็นกล้องที่พี่น้องเห็นบรรยากาศ นะครับเนื่องจากว่าเราติดกับคอนโซลเนี่ยนะครับมันภาพมันย้วยๆหวั่นไหวนะครับดูแล้วไม่ work เท่าไหร่ นะ คือผมเลี่ยงที่จะเอาตัวยึดติดกระจกนะครับเพราะว่ามันไม่ติดกระจกมันยึดติดกับฟิล์ม นะช่างที่ติดฟิล์มบอกไม่แนะนำที่จะเอาตัวยึดติดกระจกเนี่ยเพราะมันเป็นตัวที่จะดึง นะดึงฟิล์มอาจจะเป็นเหตุให้ฟิล์มมีปัญหาได้นะครับเป็นรอยย่นได้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะออกขวานะครับไปทางด้านหลังนี้นะฮะ เพื่อจะหลบแดดพูดง่ายๆนะครับ เดี๋ยววันนี้บ่าย 3ก็นัดเพื่อนๆนะครับที่จะเจอกันร้านกาแฟตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปเจอที่ร้านไหนนะฮะ คือพูดง่ายๆว่ากาแฟชาเนี่ยดื่มมาได้ตลอดเวลาพี่นะครับจริงๆ2 ทุ่มถึง4 ทุ่มเนี่ยก็จะ มีร้านประจำอยู่หลังตลาดนะเหมือนที่ผมแบ่งปันพี่น้องไปแล้วนะครับแต่ช่วงประมาณบ่าย 3นี่ก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ บางทีก็ส่วนใหญ่เป็นพ่อบ้านนะครับ พี่น้อง เพื่อนๆส่วนใหญ่เนี่ยนะก็เป็นพ่อบ้านนะครับบางคนก็ไม่ได้ทำงานนะหรือมีงานที่แบบสบายๆนะครับพี่น้องสามารถที่ปลีกตัวนะครับออกมานั่งพูดคุยกันได้นะครับ ก็บรรยากาศเมืองตรังก็เป็นสไตล์แบบนี้นะครับ เห็นไหมนี่กำลังลงเนินอยู่แล้วนะครับลงเนินไปข้างล่างนะฮะขึ้นเนินลงเนินนะฮะถ้าปั่นจักรยานนี่เหนื่อยแน่นอน เดี๋ยวผมจะลองขับไปที่สระกระพังสุรินทร์นะครับ ว่าช่วงประมาณนี้นะครับโอเคไหม มีคนเที่ยวเยอะหรือเปล่าผมจะพาพี่น้องวนไปในสระกระพังสุรินทร์นะสักรอบ แต่ถ้าที่ผมดูเนี่ยปัญหาผมตอนนี้ก็คือลมครับ ลมเนี่ยค่อนข้างแรง นะมันก็จะมีปัญหากับระบบไมโครโฟน นะ เพราะผมตัวใช้ตัว Saramonic เนี่ยพี่น้องครับมันไม่มีตัวกันลม นะครับ โอเคนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะออกขวา นะครับ ไปอีกด้านหนึ่ง นะครับ จะได้ไม่ย้อนแสงนะ ก็มีเพื่อนๆอยู่ทุกจุดนะครับ พอเริ่มขับเรื่อยๆก็เริ่มนึกถึง นะบ้านเพื่อนนะแต่ละคนเริ่มจำได้พูดง่ายๆตอนนี้เวลาพูดคุยกันเนี่ยเวลาเพื่อนพูดถึงสถานที่บางอย่างเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกนะเนื่องจากว่าเรา ส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพนะ นี่นะ ผมจะวกมาด้านนี้นะครับ แต่โทรศัพท์ยังโดนแดดอยู่ดีนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ไมค์ Saramonic นะครับผมต่อสายไมค์นะฮะ รุ่นที่คุณธนูเคยทำให้ผมนะครับเมื่อกี้ลอง test ดูแล้วก็น่าจะโอเค แต่ยังไม่แน่ใจนะครับต้องเอาไปตัดดูก่อนว่าเป็นยังไง เป็นไมค์สองหัวไมค์นะครับเป็นแจ็คเดียวตอนนั้นเราตั้งชื่อว่าไมค์นาซาเรตนะครับตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่ นะครับก็เลยกล่าวว่าจะเอาไมค์ตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้ามันไม่มีปัญหาเนี่ยก็จะเอาเป็นไมค์ตัวประจำนะครับที่ใช้นะครับถ่ายทำรายการบนรถนะฮะ เพราะว่าเราไม่ต้อง ไปชาร์จนะครับแบตเตอรี่นะถ้าผมใช้ Saramonic เนี่ยผมต้องชาร์จทั้งตัวภาครับและตัวภาคส่ง ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ และอย่างเนี่ยบางทีเราต้องไปถ่ายอีกที่หนึ่ง นะครับถ้าเราใช้ไปก่อนเนี่ยนะมันก็ต้องเสียเวลาบางทีก็ต้องเสี่ยงว่าแบตมันจะหมดหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ต่อไปเวลาใช้บนรถแบบนี้นะฮะผมก็จะใช้เป็นไมค์ Saramonic หรือไม่ก็ไมค์ Boya ไมค์ Boya เนี่ยผมก็มีอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นชุดหัวเดียวเป็นไมค์เดียวแต่ที่คุณธนูทำให้ผมเนี่ยเป็นชุดสองหัวไมค์ นะครับก็พูดง่ายว่า มีพิธีกรสองคนก็จัดพร้อมกันเลยนะครับพูดได้สบายๆนะหรือลากสายไปข้างหลัง นะ ในกรณีที่ผมวางโทรศัพท์ไว้ตรงกลางรถเลยนะครับก็สามารถเห็น ผู้โดยสารทั้งหมดได้นะครับเราสามารถขับไปคุยหนุนใจไปนะครับพร้อมๆกันเลยนะฮะไม่ใช่เพราะมองแค่ผมคนเดียวพี่น้องสามารถมองเห็นผู้โดยสารข้างหน้าและผู้โดยสารข้างหลังด้วยเรามีไมค์กับทางข้างหลังด้วยสามารถที่พูดคุยหนุนใจกันได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่หากเราเดินทางไป2หรือ3คนหรือ4คนนะครับ แต่ปกติตอนนี้เนี่ยผมฉายเดี่ยวคนเดียวนะครับ ปกติพี่น้องดูผ่านจอเล็กนะครับเป็นภาพวิวเนี่ยจะเป็นจอใหญ่ใช่ไหมตัวผมเป็นจอเล็กตอนนี้ผมสลับกัน นะครับเอา จอหน้าเนี่ยเป็นจอใหญ่นะจอหลังนี่เป็นจอเล็กนะครับ เรากำลังมุ่งหน้าสู่สระกระพังสุรินทร์นะครับ โอเคผมจอดรถตรงนี้นะครับ ลองแพนกล้องนะครับบรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะมาก เมื่อก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยน้ำจะเป็นสีเขียวสวยและมีสาหร่ายเยอะนะฮะตัวอาคารอยู่กลางน้ำนะครับจะเป็นเรือนไม้ทางเดินจะเป็นทางเดินแบบวินเทจสวยมาก นี่ก็มีนะนักท่องเที่ยว ประจำหมู่บ้าน นะพาลูกมาให้อาหารปลานะครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปเยอะครับนะเมื่อก่อนไม่มีนะฮะนกพิราบแบบนี้ไม่มีนะครับ เราจะมีร้านอาหารนะครับมีเมี่ยงคำมีส้มตำคนจะเยอะมากครับคนจะเยอะมากตอนนี้ก็ปรับปรุงใหม่มันดูแบบจืดชืดไปเลยนะฮะ เนี่ยน้ำก็ไม่สวยนะครับ น้ำสีไม่สวยเมื่อก่อนน้ำจะสีเขียวๆออกมรกตเพราะว่ามีสาหร่ายมีบัวนะครับมี อะไรอ่ะก็มีเรือปั่นนะฮะ จำได้ตอนเด็กๆพี่น้องครับจะมาเที่ยวบ่อยมากนะพาเพื่อนๆมานะครับผมก็แอบมาจับปลาแถวนี้ครับบรรยากาศสวยงามนะเมื่อก่อนนะครับ อย่างตัวอาคารนี้นะฮะเมื่อก่อนเป็นเรือนไม้นะครับคลาสสิกมากนะครับคนจะมานั่งกันเต็มเลยครับสั่งเมี่ยงคำสั่งส้มตำมาทานกัน นะครับเด็กๆก็สนุกสนานนะครับแต่ต้องระวังเพราะว่าอาจจะตกน้ำได้ ก็กลับมานึกถึงวันเก่าๆพี่น้องครับที่เคยมาเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ห่างจากบ้านผมมากนะครับนี่พยายามถ่ายภาพแบบดึงสโลว์นะสวยๆนะครับอยากได้ตอนนกบิน นะครับเมื่อก่อนไม่มีนะครับนกพิราบไม่มี นะครับหลังๆนี้ก็คงมีอาหารมาให้แล้วก็ มีนักท่องเที่ยวนะครับก็เลยเข้ามา เนี่ยน้องนกพิราบนะครับ อ่ะดูสำรวจเส้นทางกันนิดหนึ่ง เมื่อก่อนที่นี่นะครับจะมีการจัดแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ประจำปีโอ้โหสนุกมากนะครับเนินต่างๆนะครับไม่มีบังเกอร์เลยพี่น้องครับพลาดไปกันนู่นเลยฮะตกน้ำแน่นอน ผมมาทุกปีเพราะผมชอบกีฬาความเร็วนะครับ ก็มีเพื่อนๆบางคนลงแข่งขันด้วยนะฮะ สนุกสนานนะครับมีทุกปี นะตอนอยู่ที่นี่ก็มักจะขับรถมาเที่ยวตอนที่มีจักรยานก็ปั่นมาเที่ยวอยู่บ่อยๆนะครับ ใน ส่วนนี้นะครับก็จะมีคนมาจอดรถนะครับนั่งพักกันนะครับพอสมควรนะฮะ ตรงนี้มีศาลานะครับ จอดตรงนี้แป๊บหนึ่งพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายแผนกล้องนะครับซ้ายไปขวานิดหนึ่ง ให้เห็นถึงความกว้างใหญ่ของตัวสระกระพังสุรินทร์นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศตอนเย็นน่าจะสวยงามนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขามีจัดงานอะไรหรือเปล่านะครับที่สระแห่งนี้นะครับ ใครมาเที่ยวเมืองตรังอย่าลืมแวะมานะฮะสระกระพังสุรินทร์นะครับ